ชื่ออะไรบอกบอกบอกชื่อก่อน
เอ่อผมชื่อสุวิทย์นะฮะก่อวิริยกิจนะครับมาจากกรุงเทพนะฮะ
อ๋อ อ่า
ขอกราบนมัสการหลวงตานะครับ เอ่อที่โยมปฏิบัติอยู่ก็ใช้อานาปานสตินะครับ ดูลมหายใจดูไปสักพักหนึ่งก็บางทีก็ เอ่อเริ่ม ไม่เห็น ลมเท่าสักเท่าไหร่แล้วก็อาจจะดูกายการเคลื่อนไหวของกายแทนนะฮะ แล้วก็ บางทีก็เกิดปิติบ้างนะฮะบางครั้งบางคราว ก็เลยไม่ทราบว่าสิ่งที่ปฏิบัติอยู่นั้นถูกต้องหรือไม่ครับ
ก็ก็ดีแล้วแต่ให้มันรู้ละเอียดขึ้นคือ ไอ้ผู้ที่รู้ลมรู้อาการรู้สภาวะแล้วมันก็
ครับ
ผู้รู้เนี่ยมันจะพูด
ครับ
มันจะพูดอยู่ในใจมันมีกินพึ่ง
ครับ
มันมีกินพึ่งคืออันนี้ระดับไม่ได้เพราะเป็นวิญญาณขันธ์ในขันธ์ที่ห้าทำงานร่วมเจตสิกเวทนาสัญญาสังขารอีกสามขันธ์
ครับ
เวลารู้ต้องตาหูจมูกลิ้นกายใจ รู้เหมือนตัวหายบ้างรู้เหมือนกับลมหายใจหายไปบ้างอะไรเนี่ยก็ให้ให้ให้เข้าหาผู้รู้คือให้ ให้ปล่อยวางสิ้นยึดถือผู้รู้สิ้นยึดถือไอ้ผู้รู้ที่เวลามันรู้อะไรมันก็จะพูดมันมีกินพึ่งเหมือนเหมือนในเหมือนปากเป็ดเงี้ยในจิตเนี่ยจิตก็เรียกว่าจิตพูดอ่ะจิตพูดจิตพูดได้
ครับ ครับ
จิตพูดแก๊บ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 รู้อะไรก็มาพูดในจิตแก๊บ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 จิตพูดนะจิตมันพูดอยู่ในใจแต่ใจอ่ะมันเป็นธรรมชาติที่มันไม่มันมันมาพูดอยู่ในใจแต่ใจมันแค่แค่กระจกใสอ่ะแต่ไอ้ไอ้จิตที่มันรู้อะไรแล้วมาพูดอยู่ในใจมันเหมือนเงาเงาที่ปรากฏในกระจกใส
ครับ
ให้ใจมันเหมือนไอ้กระจกใสแต่ความจริงไม่ใช่ตัวกระจกแต่มันทำหน้าที่แค่แค่กระจกใส
ครับ
มันก็จะได้แต่รับรู้ว่ามีเงาอะไรมาปรากฏแต่มันไม่ยึดถือเงาในกระจกก็จะพ้นทุกข์ไป ความพ้นทุกข์อยู่ตรงที่ ไอ้จิตที่มันไปรู้สภาวะรู้ธรรมรู้อาการอะไรเนี่ยแล้วมาพูดแก๊บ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 ได้ใจแล้วก็ไอ้ใจมันก็จกใสมันจะไม่ไปอะไรกับเงานั้นมันก็จะพ้นทุกข์
ครับอ๋อ
เข้าใจไหม
ครับ
รู้สึกว่ายังไม่เคลียร์ลิง ยังไม่ชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ งงงไหมเข้าใจไหมตรงนี้เราพูดจากใจสิ
เอ่อหมายความว่า เอ่อ อยากอยากอยากให้ เอ่อหลวงพ่อพูดทีดีกว่าฮะซ้ำอีกทีแล้วกันซ้ำสั้นๆก็ได้ฮะ ให้
เนี่ย เอาอย่างนี้
ครับ
ในปัจจุบันนี้โยม ยังทิ้งไอ้ความอยากรู้อยากเห็นอยากเข้าใจหมดสิ้นก่อนที่
ครับ
แล้วก็โยมก็จะพบใจ ที่เป็นธรรมชาติจริงแท้ที่สงบ เงียบสงัด เป็นสงบเย็นเอง แล้วก็นั่นแหละได้ใจนะมันก็จะสิ้นยึดถือสังขารเอง คือทิ้งทิ้งความอยากรู้อยากเห็นอยากเข้าใจอยาก อยากเป็นไปอยากให้มันเป็นไปยังไง ในปัจจุบันนี้ทิ้งให้หมดเลยทิ้งทิ้งให้หมดแล้วเดี๋ยวก็จะพบใจเอง พอโยมทิ้งหมดแล้วมันไม่ต้องปรารถนาคาดหวังจะไปเอาไปรู้ไปเห็นไปได้ไปเป็นอะไรคือทิ้งความคาดหมายคาดหวังความอยากความปรารถนาให้สิ้นคือกิเลสตัณหามันจะมันจะสิ้นมันจะดับลงในปัจจุบันสิ้นสุดเองไม่ใช่ว่าเราไปกดให้ดับแต่ต้องทิ้งทิ้งความอยากรู้อยากเห็นอยากได้ อยากปรารถนาให้เป็นไปอย่างไรอยากรู้แจ้งทิ้งหมดเดี๋ยวรู้เอง ถ้าทิ้งไม่หมดไม่รู้หมดทิ้งหมดจึงจะรู้หมด ทิ้งหมดเลยทิ้งหมดแล้วจิตมันจะพอทิ้งแล้วจิตมันจะคิดถึงตอนปรุงแต่งไงไม่ต้องไปสนใจเลย รู้อยู่ว่าจิตมันคิดปรุงแต่งแต่ไม่ไปสนใจอะไรไม่สนใจที่จะไปยึดถือก็หรือไปไปจัดการก็ไปอะไรกับกับจิตที่คิดถึงตอนปรุงแต่งเลยปล่อยให้เขาเป็นอิสระเลยแต่เราทิ้งหมดเลยทิ้งความ ทิ้งแต่เพียงว่าทิ้งแต่ไอ้ส่วนที่เป็นจิตปรุงแต่งดิ้นรนทะยานอยากเป็นกิเลสตัณหา อยากรู้อยากเห็นอยากได้อยากเป็นอยากสำเร็จอยากรู้แจ้งอยากเข้าอยากเข้าใจทิ้งไอ้พวกเหล่านี้ไปหมดสิ้น ไอ้ส่วนที่อาการกิริยาอาการของขันธ์ห้าปล่อยก็เป็นอิสระ แค่นั้นเอง โยมยังทิ้งไม่หมด ยังพยายามหาความสงสัยเอาก็ใจอยู่ โยมคืนตัวให้เป็นมาเป็นปกติธรรมชาติโยมเข้าไปในความคิด เนี่ยคืนตัวก่อนเนี่ยโยมมองหน้าหลวงตาตรงๆแล้วก็กลับคืนมาเอออย่างเงี้ยให้กลับคืนมาตรงๆ เพราะว่าโยมเข้าไปในความคิดเนี่ยกลับมาปกติธรรมดาเหมือนเราเราแบบว่าคุยกันธรรมดาเหมือนกับเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ย อย่าไม่ต้องเข้าไปความคิดไม่ต้องไปหาความเข้าใจอะไรเลย เอออย่างเงี้ยกลับมาเอออย่างเงี้ยกลับมาเป็นธรรมดาธรรมดาเลย ไม่ต้องไปหา ไม่ต้องให้มันลอยออกไปลอยไปหาความคิดความเข้าใจให้กลับมาเป็นธรรมดาเหมือนกับเป็นเพื่อนเพื่อนกับเพื่อนคุยกันอย่างเงี้ยไม่ต้องการความ เข้าใจความรู้เห็นเราเข้าใจอะไรหรือมันคุยกันธรรมดาธรรมดา โอเคไหมอย่างเงี้ย
รู้สึกเบาดีฮะไม่ได้คิดอะไรฮะเบา
เบาเบาก็ไม่เบาก็ปล่อยมัน
ครับ
มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วเพราะไม่ยึดมันต้องเบาต้องว่างเปล่าไปเอง
ครับ
ก็ไม่ปล่อยมันแต่กิริยาการของขันธ์ห้ายังมีเหนือชีวิตยังยังเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไรได้อยู่
ครับ
แต่มันไม่เกี่ยวกับใจใจมันเป็นความที่ปรุงแต่งไม่ได้ มันเป็นความสงบเย็นเองแต่ไอ้ความคิดปรุงแต่งที่เป็นขันธ์ห้ามันก็เป็นเรื่องปกติของมันเป็นความรู้ความเข้าใจเรื่องโลกไปแต่ความไม่ดิ้นรนจะไปเอาให้รู้ให้เห็นให้เป็นอะไรที่เป็นกิเลสตัณหามันดับมันดับไปมันเลยเบาเบาว่างเปล่า ผ่องใสเอง ก็นั่งคุยกันตามปกติ โอเคไหมอย่างเงี้ย
โอเคฮะ
เออ
ปล่อยวางหมดไม่ไม่อะไร
เออใช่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 
ปล่อยวางหมดแล้วฮะ ครับ
แค่นี้แน่ แล้วโยมจะเข้าใจเอง แล้วจะรู้แจ้งด้วยใจเองเป็นปัจจตังเอง
ครับ
ไม่ต้องถามใคร
อ๋อ
ว่าเอ๊ะไอ้ความปล่อยวางปล่อยวางแล้วมันเป็นยังไงเอ๊ะอย่างนี้หรือเปล่าอย่างนี้เปล่าโยมต้องถามใครเลยมันรู้เองเลย
เกิดดับเป็นยังไงอะไร คิด ครับ อ๋อแค่นี้เองนะฮะ
แค่นี้ แค่นี้เองจริงๆอดีตเป็นธรรมหลงอดีตเป็นธรรมเมากังวลกับอนาคตเป็นธรรมเมา รู้ปัจจุบันไม่ติดไม่ยึดในปัจจุบันนิพพานคือรู้ปัจจุบันไม่ติดไม่ยึดในปัจจุบัน อดีตเป็นธรรมเมาหลงอดีตเป็นธรรมเมาหลงอนาคตเป็นกังวลกับอนาคตเป็นธรรมเมารู้ปัจจุบันที่ยึดปัจจุบัน รู้ปัจจุบัน รู้ทุกอย่างไม่ติดไม่ยึดทุกอย่างเดียวเนี่ยคือนิพพาน วิมุตติหรือนิพพาน นี่มีแค่นี้จริงๆแล้วโยมจะรู้เองอะปัจจตังมันจะเบาหมดเลย เบากายเบาใจเหมือนไม่มีกายไม่มีใจเลยแต่ไม่ใช่ไปจับยึดตรงความเบานี่นะ แต่คือ รู้ว่าเออมันมันมันหยุดกิริยากิริยาที่ดิ้นรนทะยานอยากอยากรู้อยากเห็นอยากได้อยากเป็นอยาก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 มันดับไปแค่นั้นเอง ผลมันเลยทำให้โยมเบากายเบาใจมันร่างกายจิตใจไม่มีตัวตนเลย เหตุเพราะเหตุมันดับหมดไป คือเหตุกิเลสตัณหาเนี่ยความดิ้นรนทะยานอยากมันดับหมดไป โยมเลยเป็นผลคือเบากายเบาใจใจจิตใจมันเหมือนกับร่างกายจิตใจมันว่างเปล่านี่แหละคือความที่ไม่ทุกข์ความพ้นทุกข์ เหตุแห่งทุกข์มีอยู่ความทุกข์ย่อมมีอยู่โยมก็จะหนักกายหนักใจหนักอกหนักใจ ถ้าเหตุแห่งทุกข์หมดไปคือกิเลสตัณหาเนี่ย มันหมดไปความทุกข์ความหนักอกหนักใจก็จะหมดไปมีมีแค่นี้เอง วัฒธรรม เยธัมมาเหตุปัปภวาเตสังเหตุงตถาคโต เตสัญจโยนิโรโทจะเอวังวาทีจะมหาสมโณ พุทธเจ้าตลอดพระชนชีพที่มีชีวิตอยู่จะตรัส สอน ธรรมเช่นนี้เป็นส่วนมากคือธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุ พระพุทธเจ้าตัดเหตุเกิดเกิดแห่งธรรมและความดับแห่งธรรมนั้นเสีย ก็คือถ้าเหตุอย่างทุกข์เหตุแห่งทุกข์คือกิเลสตัณหาเนี่ยตัณหาเนี่ยยังมีอยู่ความทุกข์ย่อมมีอยู่เมื่อตัณหาความดิ้นรนทะยานอยากดับไปความทุกข์ทั้งมวลก็ดับไป มีแค่นี้เอง เอวังวาทีจะมหาสมโณคือตลอดชีวิตชนชีพพุทธเจ้าสอนเช่นนี้เป็นส่วนมาก นั้นเมื่อโยมเนี่ย ตัณหาในใจความดิ้นรนทะยานอยากในใจโยมดับลงคือมันดับลงเพราะโยม ไม่ได้ไปกดให้มันดับใช่ไหมมันดับมันเองเพราะด้วยความรู้ตัวอยู่ เนี่ยโยมกลับมาเป็นปัจจุบันนะโยมมันเลยดับไอ้ปัจจุบันขณะนี้เนี่ยมันเลยทำให้กิเลสตัณหาทั้งหลายมันดับไป เพราะความเป็นปัจจุบันขณะปัจจุบันธรรม แล้วก็ผลก็เลยทำให้ความทุกข์ทั้งมวลมันดับไป ถ้าโยมเข้าใจเหตุและผลเช่นนี้ โยมก็ ใช้ชีวิตอยู่อย่าหลงเข้าไป ดิ้นรนทะยานอยากด้วยกิเลสตัณหาใดๆอีก ความทุกข์ทั้งมวลของโยมก็จะค่อยหมดสิ้นไปเอง ด้วยเหตุนี้คือถ้าเหตุแห่งทุกข์ยังมีอยู่คือกิเลสตัณหายังมีอยู่ดิ้นรนทะยานอยากไปตามกิเลส ความทุกข์ย่อมมีอยู่ ความดิ้นรนทะยานอยากไปตามกิเลสดับไปความทุกข์ทั้งมวลย่อมค่อยๆหมดสิ้นไปและดับไปในที่สุด มีแค่นี้เองพระธรรม
รู้สึก
ไม่ยากหรอกของโยม
โล่งเบาสบาย
ใช่ใช่ เป็นปัจจตังปัจจตังโดยไม่ต้องถามใครเลยมัน
ครับ
ไม่มันรู้ได้โดยใจตัวเองปัจจตัง สำคัญที่สุดคือทิฏฐิมานะ ตัวทิฏฐิมานะเป็นตัวร้ายกาจที่พระเจ้าตรัสว่าตถาคตชักสะพานเสีย คนโง่เนี่ยพุทธเจ้าสอนให้นิพพาน เช่นจุลบัณฑกนี่โง่สมองทึบสมองโง่โง่ทึบหมดเพราะว่าในกรรมที่ติดมาจากชาติก่อนที่ไปหัวเราะตอนบวชเป็นพระแล้วก็ไปหัวเราะหลวงตาขี้แก่แล้วสวดมนต์ไม่ได้เลยหลวงตานั้นอับอายสึกไปด้วยกรรมนั้นเนี่ยจุลปันดกไปตกนรกแล้วเกิดมาเป็นมนุษย์สมองโง่งมแต่ใครก็สอนไม่ได้อรหันต์กี่องค์ก็สอนไม่ได้แต่พระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่ สามารถที่จะสอนให้จุลปันดกที่โง่เนี่ย โดยที่ไม่ต้องสอนอะไรมากเพราะว่าโง่สอนอะไรไม่ได้ก็ให้เนรมิตผ้าขาวไว้ถือไว้แล้วก็ไอ้มือมือมือซ้ายจับผ้าขาวไว้ไม่ต้องอย่าปล่อยนะแล้วมือขวาก็เช็ดไปอย่างนั้นแหละ เช็ดไปเรื่อยๆแล้วก็ไอ้ให้มนต์คาถาที่แปลว่าเนี่ยผ้าขาวเนี่ยมันสะอาดบริสุทธิ์โดยธรรมชาติของมันเองแต่มีเพราะไอ้ไอ้ร่างกายตัวเราเนี่ยมันสกปรกมันจึงทำให้ผ้าเนี่ยสกปรก ก็ไม่รู้ว่าพระเจ้าให้ทำอย่างนั้นทำไมก็เนรมิตผ้าขาวไว้รักมากเลยผ้าขาวผืนเนี่ยผ้าขาวบริสุทธิ์ลูบไปลูบมามือกำตลอดเวลาแล้วก็ลูบด้วยแล้วคิดดูดิพอแบมือออกมาเนี่ยเป็นไง มันก็ดำขี้มือปื้นหมดเลยดำปื้นแค่นั้นแน่บรรลุนิพพานเลย เพราะอะไรว่าโอ้โห เรานี่ผ้าขาวที่พระเจ้าให้มาเนี่ยเป็นความสะอาดบริสุทธิ์โดยธรรมชาติเป็นธรรมชาติของผ้าขาวนั้นมันบริสุทธิ์โดยธรรมชาติของเขาเองโดยผ้าขาวนั่นเอง ไม่ใช่เราไปช่วยผ้าขาวบริสุทธิ์แต่เราเองซะอีกตัวเราความเป็นตัวเรานี่สกปรกสิ้นดีไม่น่ายึดมั่นถือมั่นปล่อยวางความหลงยึดมั่นถือมั่นตัวตัวเองและนิพพานเลย เนี่ยที่พระเจ้าตรัสว่า คนโง่พระเจ้าสอนให้นิพพานได้ โดยที่ใช้อุบายที่ง่ายๆตื้นๆแต่คนที่มีทิฏฐิมานะ สอนไม่ฟังไม่เปิดใจมีทิฏฐิเยอะเอาความคิดเห็นของตัวเองเป็นใหญ่ สร้างเงื่อนไขซับซ้อนในจิตใจพุทธเจ้า สอนก็ไม่ฟัง ก็ คิดเข้าไปในความมีแต่คิดจะต้องนิพพานได้ตัวเองจะนิพพานได้ตัวเองให้ได้จะรู้เห็นได้สอนก็ไม่ฟังมีแต่ความคิดความเห็นของตัวเองหมดพระเจ้าตรัสว่าผู้ที่มีทิฏฐิมานะตถาคตชักสะพานเสีย ดังนั้น คนฉลาดแต่มีทิฏฐิมานะ ไม่สามารถพ้นทุกข์ได้เพราะว่า มีทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนถือตัวถือตนขวางหมด ผู้ที่ ยอมจิโรลาบ ยอมจิโรลาบ สูงส่ง แต่ อ่อนน้อมจิโรลาบเหมือนกับก้มหัวติดพื้นได้ คนที่ ยิ่งใหญ่แต่อ่อนน้อม คนนั้นจึงยิ่งใหญ่แท้ อ่อนน้อมถ่อมตนจึงยิ่งใหญ่แท้แข็งกระด้าง คนนั้นเนี่ย ไม่ได้ยิ่งใหญ่เลยกลายเป็นคนโง่ไม่ใช่คนฉลาด เพราะระฆัง ระฆังญี่ปุ่นเนี่ยเนี่ยระฆังใบนี้เอามาจากโรงงานญี่ปุ่นเป็นระฆังใบเดียวที่เป็นของต้นตระกูลเขา ที่ ไอ้พ่อ พ่อของรุ่นเนี้ยรุ่นก่อนหน้าของประธานเนี่ย เป็นคนหล่อเอง แล้วประธานบริษัทเป็นเป็นเป็นทายาทรุ่นที่สิบสี่แล้วผู้ที่ออกแบบระฆังเนี่ยคือเป็นตระกูลช่างที่เป็นอันดับหนึ่งที่ของญี่ปุ่น นะ ยิ่งกว่าศิลปินแห่งชาตินะอันนี้คือตระกูลช่างอันดับหนึ่งญี่ปุ่นที่ออกแบบลาย ระฆังเนี่ยเป็นลายดอกบัว เป็นลายต้นข้าวออกรวงเหลืองอลาม และต้นข้าวทำไมคือต้องเขียนด้วยทองคำเอาทองคำแท้ๆเป็นทองคำแท่งเป็นระฆังที่แทบจะเป็นใบเดียวที่เขียนด้วยทองคำเอาทองคำแท่งมาเขียนเป็นลาย ลายต้นข้าวอ่อนน้อมลงมามีมีรวงเหลืองอลามเพื่อว่าเพื่อจะเห็นว่ารวงข้าวเนี่ยมันเหลืองอลาม มันสุกเหลืองอลามมันเป็นแบบนี้แต่มันอ่อนลู่ลงมาติดดิน แล้วก็บนต้นข้าวบนอยู่ที่ต้นข้าวก็เป็นเทือกเขาเป็นเทือกภูเขา เนี่ยก็แสดงที่หลวงตาเข้าใจความหมายก็คือ คนที่จะยิ่งใหญ่เนี่ยมีคุณค่าเหมือนข้าวเหมือนของข้าวเป็นคุณค่าของชีวิต แต่ เมื่อมันมีคุณค่าคือให้รวงข้าวที่สุกเหลืองอลามเนี่ยมันก็ลู่ลงจนอ่อนน้อมติดพื้น เนี่ยคือ อ่อนน้อมถ่อมตนแต่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวกล้าหาญดุจเทือกเขา ไม่ใช่อ่อนน้อมแต่อ่อนแอ แต่อ่อนน้อมถ่อมตนแต่ จิตใจเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวกล้าหาญดุจภูเขา แล้วเขาก็เขียน เป็นต้นไม้ใหญ่เหมือนต้นโพล่มไทร แต่ไอ้นกกาก็ได้อาศัยเต็มเลย แต่ใบมันร่วงหล่นหมด เนี่ย ผู้ยิ่งใหญ่ ทำตนให้เป็นประโยชน์ยิ่งใหญ่เหมือนต้นร่มโพล่มไทรให้เป็นที่พึ่งอาศัยของนกกาเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย แต่ไม่ยึดติดเพราะที่สุดก็ต้อง ผุพังสลายเหมือนใบร่วงหล่นลงพื้นดินนี่เขาเขียนไว้ดีมากเลยเนี่ย ส่วนดอกบัวเนี่ยก็คือหมายถึงดอกบัวบาน เนี่ยคือปัญญาวิมุตติ ส่วนในตัวหนังสือภาษาญี่ปุ่นโบราณสองด้านตรงข้ามกันเขาก็เขียนข้างหนึ่งเขียนว่าเห็นแก่ตัว เห็นแก่ตัวอีกข้างหนึ่งก็เขียนว่าความโลภ มีสองข้างเขียนความโลภด้านหนึ่งเห็นแก่ตัวด้านหนึ่ง มันอยู่กันตรงกันข้ามเนี่ยเห็นไหมทั้งความเห็นแก่ตัวและความโลภ เมื่อสิ้นความโลภก็สิ้นความเห็นแก่ตัวเมื่อสิ้นความเห็นแก่ตัวก็สิ้นความโลภ แล้วก็ บำเพ็ญประโยชน์ตนประโยชน์ท่านมีจิตใจเมตตาอ่อนน้อมถ่อมตนเหมือนรวงข้าว แล้วเขาเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อไปในภายภาคหน้า แต่คนเห็นแก่ตัว มีทิฏฐิมานะถือตัวถือตน หมกมุ่นคิดถึงแต่กูก็ของกูวันวันหนึ่งไม่มีความคิดไม่มีอะไรแตกออกไปจากตัวกูของกูอะไรก็คิดแต่ตัวกูของกูอะไรก็กูของกู เห็นแก่ตัวคนเนี้ยมันจะถูกเลือกสรร ด้วยธรรมะที่กระเด็นออกไป แต่ไม่ใช่เลือกให้เป็นธรรม เพราะพระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้ใดที่ มีความเห็นแก่ตัวมีทิฏฐิมานะ ตถาคตชักสะพานเสีย
กราบขอบคุณหลวงพ่อมาก
สาธุ